สวัสดีครับชาวมหัศจรรย์ทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายครับ เรากำลังเดินทางไป โรงเรียนบ้านห้วยก้างราษฎร์วิทยา และระหว่างทางนะครับ เราต้องเติมพลังให้เต็มที่ก่อน ซึ่งเราได้แวะตลาดพื้นบ้านนะครับ เพื่อได้หาของพื้นบ้านรับประทาน และเราได้ไปเจอกับหนองหลวงนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และมีสวนสาธารณะให้เราได้สามารถนั่งรับประทานอาหารได้ครับ เมื่อพลังงานเต็มที่แล้วเราก็เดินทางไปต่อครับ และเราก็ถึงกันแล้วนะครับ โรงเรียนบ้านห้วยก้างราษฎร์วิทยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ซึ่งที่นี่มีเด็กครอบครัว สามดี ที่เคยเข้าร่วมโครงการกับเราและมาเรียนต่อที่นี่ ซึ่งเด็กๆก็ยังจำเราได้นะครับ เห็นป้าการทีแรกก็วิ่งเข้ามากอดวิ่งเข้ามาหา และได้พูดคุยกับป้าการด้วยครับ นอกจากนี้เรายังได้มีโอกาสได้พบกับผู้อำนวยการโรงเรียนผู้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย และแน่นอนในการมาในครั้งนี้เราก็ชวนน้องๆเด็กๆมาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสนุกสนานและสร้างความสุข
วันนี้หนู ชื่ออะตอมหนูจะมาร้องเพลงสามดี
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ค่ะ
สามดีเด็กๆมีความสุข พวกเราสนุกในพื้นที่มีสื่อสร้างสรรค์มุมน้ำมุมทรายมากมายหนังสือนิทานสร้างคู่กันไม่อด ในพื้นที่สาม ในพื้นที่สาม ในพื้นที่
ในพื้นที่สามสี่เย้ เดี๋ยวพออย่าคิดอะไรนะ คอนโดคอนโดยางนี่เราจะไต่ไปไต่นี่เห็นไหมนี่เออเขาวงกตถูกต้องถูกต้อง
นี่มันเขาชัดๆ
มาล้างมือกันเถอะ ล้างมือขนมไทยนะคะ
ล้างมือกันล้างมือกันล้างมือขนมไทยชูมือขึ้นลูกดูคุณครูมองมองคุณครู
ล้างมือขนมไทย ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารก่อนรับประทานผลไม้ผักและผลไม้นะคะเราต้องล้างมือของเราให้สะอาดไม่งั้นเชื้อโรคก็อาจจะเข้ามาอยู่ในท้องของเรา
กินอาหาร
ค่ะ อ่ะทุกคนเอามือขึ้นมาค่ะ หนึ่งสองสาม
ถั่วแต
ถั่วแป
กอร่อยดี
บ
ถั่วแตกอร่อยดีแล้วก็มี ขนมชั้นแล้วก็มีขนมชั้นใส่ไส้ให้หวานมันใส่ไส้ให้หวานมันกินด้วยกันซาลาเปากินด้วยกันซาลาเปา
หมุนหมุนคือทองม้วนหมุนหมุนคือทองม้วนไส้หมูล้วนขนมจีบ
ไส้หมูล้วนขนมจีบ
โดนัท
เราไม่รักโดนัทเราไม่รัก
ดำรง
ชีพอย่างปลอดภัย
เก่งมากปรบมืออ่าพอดีฟังได้
ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ดื่มดื่มดื่มเข้ามาดื่มนมเยอะๆดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง
และนี่ก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุขความสนุกที่เราได้พบคุยกับเด็กๆ เสร็จภารกิจแล้วเราต้องเดินทางกลับไปยังกรุงเทพ โดยเราจะเดินทางไปยังสนามบินเชียงราย แต่ระหว่างทางเราได้พบกับความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง คือผู้คนในชุมชนนำสิ่งของน้ำอาหารมาวางไว้ริมถนน เราจึงเข้าไปสอบถามและได้ทราบว่า หลวงตาบุญชื่นกำลังเดินทางผ่านมาทางนี้ ทางกลุ่ม วี happy จึงมีโอกาสได้ถวายสิ่งของให้แก่หลวงตาบุญชื่น ถือเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเรา และขออนุโมทนาสาธุด้วยครับ และขอให้ชาวมหัศจรรย์ของเราทุกท่าน มีแต่ความสุขความแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ